ไม่เคยรู้ ลูกชายดังมากขวัญใจทั้งประเทศ จีรนันทน์ เศวตนันทน์ ผ่านมา ห้าสิบเจ็ด ปี ชีวิตถูกเอาไปทำเป็นละคร หากจะพูดถึงนางงาม นอกจากเรื่องความสวยที่ต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง แถมรูปร่างที่สมส่วน บุคลิกภาพที่ดี กิริยาวาจางดงาม และที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือความรู้ความสามารถ เรียกว่าต้องสวยครบเครื่องจริงๆ มงถึงจะลงได้ ซึ่งตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน บอกเลยว่ามีนางงามไทยหลายคนทีเดียวที่ถูกยกให้เป็นนางงามในตำนาน นำเอาสายสะพายไทยแลนด์ไปประกาศความสวยในระดับโลกมาแล้ว สำหรับเล็กจีรนันทน์ เศวตนันทน์ อดีตรองนางงามจักรวาลที่ได้รับเข้าเฝ้าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ และได้รับพระราชทานคำแนะนำถึงวิธีการเดิน การนั่ง และการถอนสายบัวแบบไทย รวมถึงทรงผมแบบแสกกลางเก้าทุยสูงไปข้างหลัง เรียกว่าเป็นนางงามคนเดียวที่ได้รับการฝึกฝนโดยตรง เพื่อนำความรู้และความสามารถไปสร้างชื่อให้กับประเทศ แต่เรื่องราวที่น่าติดตามและน่าสนใจเป็นอย่างมากของตัวนางงามดังท่านนี้ก็คือ เรื่องราวชีวิตความรักที่หลายคนต่างพากันพูดและหาที่มาที่ไป เพราะชีวิตจริงของเธอนั้น ว่ากันว่าถูกนำมาเขียนเป็นละครดัง ที่มีเนื้อเรื่องและเค้าโครงจากชีวิตจริงของเธอ นั่นก็คือละครเรื่องคุณชายพุทธิพัฒน์นั่นเองซึ่งละครเรื่องนี้เป็นละครเรื่องราวความรักของแพทย์หนุ่มและนางงาม ซึ่งก็ตรงกับชีวิตจริงของคุณเล็กเธอเป็นนางเอกในชีวิตจริงของศาสตราจารย์นายแพทย์รุ่งธรรมลัทพี ส่วนเรื่องราวการพบรักกันนั้นสลับกันพอสมควร เพราะในเรื่องนั้นนายแพทย์หนุ่มได้เจอนางสาวศรีสยามจากการลื่นตกเวทีแล้วต้องเข้ารับการรักษาตัว โดยนายแพทย์หนุ่มเป็นผู้ดูแลให้ แต่สำหรับเรื่องราวความรักของอาจารย์ผมนั้น เกิดจากงานศิริราชสัมพันธ์ คล้ายๆงานจัดเลี้ยงใหญ่ที่คุณจีรนันทน์ได้รับเชิญไปร่วมงาน แล้วอาจารย์ผมก็เดินเข้าไปขอคุณจีรนันทน์เต้นรำบอลรูม จากนั้นไม่นานคุณจีรนันทน์ก็ไม่สบายและต้องเข้ารับการรักษาตัวที่ศิริราชอีกครั้งหนึ่ง จึงรู้จักและสนิทสนมกันมากขึ้น แม้เนื้อเรื่องจะมีความคล้ายคลึงกัน แต่ก็ทำเอาแฟนนางงามและแฟนละครต่างพากันสงสัยและติดตามกันเป็นจำนวนมาก เพราะถือเป็นอีกเรื่องที่น่าติดตามบวกกับกระแสละครที่โด่งดัง แต่ถึงอย่างไร ตอนนี้คุณเล็กก็ได้ใช้ชีวิตที่เรียบง่ายกับลูกๆ หลังจากอำลาตำแหน่งนางงามแล้ว แต่ความสวยก็ยังคงเดิมจริงๆค่ะซึ่งคุณเล็กได้มีลูกชายที่ปัจจุบันเป็นศิลปินชื่อดังในนามคิววงฟัว หรือคิวสุวีระบุญรอด โดยลูกชายคนนี้ก็มักจะเล่าเรื่องราวของคุณแม่อยู่บ่อยๆผ่านรูปภาพ ที่เรียกว่าเป็นภาพหายากอยู่เหมือนกัน